สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
หลังจากที่ข้อมูลนี้ถูกรายงานกลับไปยังเมืองอัศนีฟ้ากระจ่าง เมืองทั้งเมืองก็ตกอยู่ในความโกลาหล แม้แต่ยอดฝีมือทั้งสองของตระกูลลู่เองก็ยังได้รับข้อมูลนี้ แต่ยอดฝีมือของตระกูลลู่ก็เพียงแค่เหลือบมองและไม่ได้สนใจเรื่องนี้นัก ตระกูลลู่มีกฎของตระกูลอยู่และตราบใดที่มันไม่ได้มีความวุ่นวายเกิดขึ้น พวกเขาก็จะไม่เข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ แม้ว่าหัวหน้าทั้งสิบของเมืองจะถูกสังหารหรือถ้าจะถูกสังหารไปครึ่งหนึ่ง พวกเขาก็ไม่สนใจเช่นกันมันมีเหตุผลว่าทำไมตระกูลที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้สามารถอยู่มาได้หลายแสนปี มีหลักการหลายประการที่พวกเขาจะไม่ละเมิด อย่างที่ผู้บัญชาการลู่ตีที่อยากได้เฟิ่งหลัวและเจียงเสี่ยวนุเอ๋มาครอง แต่เขาจะบอกใบ้อย่างลับๆและคิดหาวิธีอื่นเพื่อให้ได้พวกนางมาโดยไม่ละเมิดกฎของตระกูล พวกเขาจะละเมิดกฎตระกูลไม่ได้ ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะต้องเผชิญกับความตาย และคนในครอบครัวของพวกเขาเองก็จะตายไปโดยที่ไม่มีหลุมศพเช่นกัน หากตระกูลที่ยิ่งใหญ่ต้องการจะรักษาความรุ่งเรืองต่อไปชั่วนิรันดร์ พวกเขาจะต้องรักษาสมดุลเอาไว้เพื่อให้เหล่าจอมยุทธที่อยู่ใต้การปกครองของพวกเขารับใช้พวกเขาด้วยความเชื่อถือและไม่กล้าจัดตั้งพันธมิตรเพื่อโค่นการปกครองของพวกเขา ไม่เช่นนั้นหากเกิดความโกลาหลและหากมีจอมยุทธที่สร้างเรื่องต่อสาธารณะขึ้นมา ผู้คนบนเกาะแห่งบาปอาจจะก่อจลาจลซึ่งอาจทำให้ทั้งสิบสามตระกูลล่มสลายได้ หัวหน้าหลายคนต่างกระอักกระอ่วนกันแล้ว พวกเขาอาจเพิกเฉยต่อความขุ่นเคืองที่เจียงอี้มีกับป้าเตาและหัวหน้าหลงได้ แต่ตอนนี้เจียงอี้ล้ำเส้นไปแล้ว หินอัศนีที่ภูเขาอัศนีเป็นของพวกเขา และทุกๆวัน ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนทั้งห้าสิบคนเหล่านั้นจะมอบหินอัศนีครึ่งหนึ่งให้กับหัวหน้าหลังจากที่พวกเขารวบรวมมันได้ บัดนี้เจียงอี้กำลังแย่งอาหารจากปากเสือ หากเจียงอี้ไม่ได้ทำอะไรที่กระทบกับผลประโยชน์ของพวกเขา พวกเขาก็คงไม่สนใจแต่เมื่อเขาทำมันไปแล้วพวกเขาก็จำเป็นต้องเข้ามาเอี่ยว ไม่เช่นนั้นทุกคนก็จะหิวโหยและคนของพวกเขาจะเสียความมั่นใจในความกล้าหาญของหัวหน้าไปได้ หัวหน้าทั้งสี่ส่งคำเตือนออกไปและสาบานว่าจะสังหารเจียงอี้ในขณะที่หัวหน้าอีกสี่คนยังคงเงียบอย่างประหลาด และในบรรดาสี่คนนั้นมีหัวหน้าที่อยู่ในสามอันดับแรกรวมอยู่ด้วย ป้าเตาเร่งมืออย่างอุกอาจและติดต่อกับหัวหน้าคนอื่นๆเพื่อตัดสินถึงเรื่องนี้กัน พวกเขาทั้งหมดออกไปจากเมืองพร้อมกับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญขณะที่พวกเขาพุ่งไปยังภูเขาอัศนีด้วยกลิ่นไอที่พุ่งพล่านออกมา หัวหน้าหกคนและผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนเกือบหนึ่งร้อยคนมาถึงภูเขาอัศนีซึ่งมันสร้างความหวาดกลัวให้แก่จอมยุทธที่อยู่ใกล้ๆพวกเขาหลายคนคุกเข่าลงอย่างหวาดกลัวในขณะที่หัวหน้าทั้งหกคนนั้นไม่ได้สนใจและบินตรงไปยังสันเขาอัศนีด้านหลังภูเขาอัศนีทั้งสิบลูกนั้นทันที เมื่อพวกเขาจากไปภูเขาอัศนีก็อยู่ในความโกลาหล มีหลายคนที่กำลังถกกันอย่างดุเดือดและมีการเดิมพันว่าเจียงอี้จะทนได้นานแค่ไหนก่อนที่จะถูกสังหาร แต่อย่างไรก็ตาม ครึ่งวันต่อมาหัวหน้าทั้งหกก็กลับมาด้วยสีหน้าที่มืดหม่นขณะที่ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนที่อยู่ด้านหลังดูสยดสยองยิ่งกว่า หัวหน้าทั้งหกบินกลับไปที่เมืองอัศนีฟ้ากระจ่างเงียบๆและปล่อยให้ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนเกือบร้อยคนกระจายกันออกไปและคอยคุ้มกันอยู่ที่ภูเขาอัศนีพวกเขาไล่ล่าล้มเหลวงั้นหรือ ในใจของทุกคนปรากฏผลลัพธ์ขึ้นหากพวกเขาสังหารเจียงอี้ได้แล้วหัวหน้าทั้งหกจะมีสีหน้าที่มืดหม่นเช่นนี้เชียวหรือ และผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนทั้งหมดเหล่านี้คงไม่มาอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน เด็กนั่นต้องเข้าไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของสันเขาอัศนีเป็นแน่ หัวหน้าทั้งหกอาจน่าเกรงขามมาก แต่พวกเขาก็ไม่สามารถต้านอุณหภูมิได้นานเช่นนั้น เด็กนั่นน่าเกรงขามขนาดนั้นเลย นี่เขาไม่กลัวเปลวเพลิงอัศนีหรือไง หากมันกลัวเปลวเพลิงอัศนีมันจะอยู่ข้างนอกมาสองคืนได้ไหมละ มันจะต้องมีสมบัติที่กันความร้อนแน่ๆ มันเป็นสมบัติประเภทไหนกันนะ เด็กนั่นกำลังจะรวยแล้ว เขาจะมาเก็บหินอัศนีที่นี่ได้ทุกเช้า และในไม่กี่เดือนมันก็จะได้หินอัศนีไปนับแสนก้อน นั่นคงเป็นแค่ฝันสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเข้าไปส่งหินอัศนีในเมืองใช่ไหมล่ะ ข้าจำได้ว่าพวกเขามีทั้งหมดเก้าคนและหากพวกนั้นไม่ส่งหินอัศนี กลุ่มผู้บังคับบัญชาในเมืองจะไล่ล่าเขาอย่างแน่นอน กลุ่มผู้บังคับบัญชาเองก็มีสมบัติกันไฟและพวกเขาก็จะกำจัดเขาได้อย่างง่ายดาย ใช่แล้ว หากมันกล้ากลับเข้าไปในเมืองมันจะต้องถูกฆ่าแน่ๆและหินอัศนีทั้งหมดก็จะตกเป็นของเหล่าหัวหน้า ผู้คนนับหมื่นกำลังถกกันอยู่เช่นกัน มีทั้งผู้ที่อิจฉาริษยา ผู้ที่เกลียดชังและผู้ที่สาปแช่งเจียงอี้อย่างโหดเหี้ยมไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าตอนนี้เจียงอี้มีชื่อเสียงมากขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมา เจียงอี้เป็นเพียงคนเดียวที่สามารถทำให้หัวหน้าทั้งหกคนกลับมาด้วยความรู้สึกย่ำแย่ที่ล้มเหลวพวกเขาเองก็อยากจะรู้ว่าเจียงอี้จะทนได้นานเพียงใดหลังจากผ่านวันที่อึกกระทึกไปทุกคนก็ต้องกลับไปในช่วงค่ำ แม้แต่หัวหน้าทั้งหกเองก็ยังไม่กล้าอยู่ที่นี่ในตอนกลางคืนเพราะมันร้อนมากเกินไปที่สำคัญที่สุดคือมีเปลวเพลิงอัศนีมากเกินไปจะเป็นเช่นไรหากถูกเปลวเพลิงอัศนีล้อมรอบทั่วทุกสารทิศ เมื่อมันเกิดเรื่องเช่นนั้นคนผู้นั้นก็คงได้แต่รอความตายเท่านั้นจะซ่อนอยู่บนฟ้าหรือใต้พื้นดิน มันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะเกาะอัศนีฟ้ากระจ่างมีค่ายกลกับอัศนีอยู่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะขุดลงไปอยู่ใต้ดินและหากบินสูงเกินไปพวกเขาก็จะถูกสายฟ้าฟาดเป็นแน่เมื่อตกดึกบริเวณรอบๆก็ค่อยๆเงียบลง หนึ่งชั่วโมงต่อมาร่างสีแดงเพลิงตะลอนออกมาจากในสันเขาอัศนีเจียงอี้กลับไปใกล้ๆภูเขาอัศนีอีกครั้ง เจียงอี้มองรอบๆและหลังจากที่แน่ใจแล้วว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้นเขาก็หาที่ที่ไม่มีเปลวเพลิงอัศนีและนั่งลงเขานำราชวังจักรพรรดิออกมาและใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์มองเข้าไปข้างใน เขาพูดคุยกับคนข้างในและบอกว่าตอนนี้เจียงอี้ปลอดภัยมากแต่ตอนนี้พวกเขาไม่สามารถออกมาได้แล้วเขาก็ขอให้คนอื่นๆอยู่ในราชวังจักรพรรดิอย่างสบายใจได้เลยในช่วงกลางวัน เขาต้องเข้าไปยังสันเขาอัศนีเพื่อเลี่ยงการถูกตามล่าในขณะที่ตอนกลางคืนก็มีเปลวเพลิงอัศนีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งด้วยอุณหภูมิที่สูงเช่นนี้ มันจึงทำให้เจียงเสี่ยวหนูและคนอื่นๆไม่สามารถทนต่อความร้อนเช่นนี้ได้อย่างแน่นอนหากพวกเขาออกมาเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องอยู่ที่นี่เพียงลำพัง เจียงอี้นั่งอยู่บนก้อนหินและเข้าสู่สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์เพื่อสัมผัสถึงรูปแบบเต๋าต่อไปหลังจากที่เขาพยายามเข้าถึงมันมาสองคืนแล้วเขาก็ยังไม่พบอะไรเลยรูปแบบเต๋านี้ลึกลับเกินไปแต่หากใครเข้าถึงมันได้ พวกเขาก็จะเข้าใจมันได้อย่างรวดเร็วแต่หากผู้ใดเข้าถึงมันไม่ได้เช่นนั้นแล้วการใช้เวลาทั้งชีวิตก็ยังไม่พอที่จะเข้าใจมันมันจึงไม่มีประโยชน์อันใดให้ต้องรีบร้อน เมื่อเจียงอี้สามารถจับทางร่องรอยของรูปแบบเต๋าได้บ้างมันก็พิสูจน์แล้วว่าเขามีโอกาสที่จะเข้าถึงรูปแบบเต๋านั้นดังนั้นเขาจึงไม่รีบร้อนเช่นกันหากเขาไม่เข้าใจภายในหนึ่งวัน เขาก็ยังใช้เวลาเข้าใจมันได้เป็นสิบวันหรือร้อยวันก็ได้ ตอนนี้เจียงอี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปขุดหาหินอัศนีในสันเขาอัศนีอีกต่อไปแล้วเช่นกัน เขาจะเก็บหินอัศนีได้ราวๆ เจ็ดถึงแปดร้อย ก้อนในทุกๆเช้า หากมันยังเป็นเช่นนี้ต่อไป เขาก็จะมีหินอัศนีมากกว่า สองหมื่น ก้อนภายในหนึ่งเดือนและจะมีหินอัศนีมากกว่าแสนก้อนในห้าเดือน มันก็คงเพียงพอสำหรับพวกเขาแล้วที่จะอยู่ในเมืองอัศนีฟ้ากระจ่างได้อย่างสงบสุข สิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้คือเพิ่มความแข็งแกร่งของเขา ไม่เช่นนั้นอีกห้าเดือนให้หลังเขาจะไม่สามารถเข้าไปในเมืองเพื่อส่งมอบหินอัศนีได้และเขาจะถูกสังหารอย่างไร้ความปราณี ยามราตรีผ่านไปในชั่วพริบตา เจียงอี้ลืมตาขึ้นมาพร้อมความผิดหวังในขณะที่เขายังคว้าน้ำเหลวอยู่เช่นเคย ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วและเปลวเพลิงอัศนีก็เริ่มพากันกลับเข้าไปในภูเขาอัศนีแล้ว มีหินอัศนีมากกว่าพันก้อนอยู่บนพื้นและยอดฝีมือจากเมืองอัศนีฟ้ากระจ่างคงกำลังพุ่งตรงมาที่นี่ เจียงอี้พุ่งไปยังภูเขาอัศนีและเก็บหินอัศนีตามทาง เมื่อเขาเก็บได้ครึ่งทาง ร่างหลายร่างก็บินมาอย่างที่เขาคาดการเอาไว้ จากนั้นเจียงอี้ก็รีบพุ่งกลับเข้าไปในสันเขาอัศนีราวกับสายลมและเมื่อยอดฝีมือมาถึงภูเขาอัศนี เขาก็หายเข้าไปในสันเขาอัศนีแล้ว ผู้คนนับไม่ถ้วนสบถออกมา แต่แม้แต่หัวหน้าทั้งหกคนเองก็ยังจนปัญญา แล้วพวกเขาจะทำอะไรได้ พวกเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรอให้หัวหน้าทั้งหกคิดหาทางหรือไม่ก็ให้หัวหน้าอีกสี่คนที่เหลือเข้ามาร่วมมือด้วย ในบรรดาหัวหน้าทั้งสี่คนที่ไม่ได้เข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ มีหัวหน้าสามคนที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ด้วย อย่างหัวหน้าของหูซานหัวหน้าหลี่ผู้ถูกจัดให้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งอันดับสามในเมือง ยังมีอันดับสอง หลิงแอ้วเทียนหรือหัวหน้าหลิง และอันดับที่หนึ่ง เจ๊ใหญ่กระพรวนกังวาน โดยเฉพาะเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานผู้ที่อายุยังไม่ถึงสามสิบปี แต่ความแข็งแกร่งของนางก็เพียงพอที่จะอยู่เหนือทุกคนแล้ว นางอาจอยู่ขอบเขตเทียนจุนขั้นที่หก แต่ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของนางนั้นเทียบได้กับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนขั้นที่สูงกว่านาง นางสามารถกำจัดหัวหน้าอีกเก้าคนที่เหลือได้ด้วยตัวเองและแม้แต่ทหารตระกูลลู่ธรรมดาเองก็คานพนางมาก เจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานไม่ใช่ชื่อของนางและไม่มีใครในเมืองนี้รู้จักชื่อของนาง พวกเขาเรียกนางว่าเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานเพราะที่คอของนางมีกระพรวนเล็กๆสีชมพูห้อยอยู่ กระพรวนเหล่านั้นเป็นสมบัติล้ำค่าที่สามารถปลดปล่อยการโจมตีดวงจิตวิญญาณได้ มันอาจเป็นสิ่งประดิษฐ์เหนืออิทธิฤทธิ์ก็จริง แต่เจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานนั้นมีการโจมตีดวงจิตวิญญาณที่น่ากลัวอยู่แล้วซึ่งมันได้เพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของนางไปสู่ระดับที่น่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง เมื่อสามปีก่อนตอนที่เจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานมายังเกาะอัศนีฟ้ากระจ่างหัวหน้าคนหนึ่งยืนกรานจะพานางไปเป็นทาสสาวของเขาจึงทำให้เจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานเชิญหัวหน้าผู้นั้นไปสู้กับนางนอกเมือง นางกำจัดหัวหน้าและผู้ใต้บัญชาขอบเขตเทียนจุนกว่า ยี่สิบ คนเพียงลำพัง และเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าคนใหม่ในทันที หลังจากนั้นก็มีหัวหน้าอีกคนที่ไม่เชื่อและถูกนางกำจัดเช่นเดียวกันในกระบวนท่าเดียว น้องเสี่ยวหง ไปรายงานเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานที บอกว่าพวกเราทั้งหกคนขอเข้าพบนาง ทางทิศตะวันออกของเมือง ด้านนอกลานบ้านอันสง่างามป้าเตา หัวหน้าหลงและคนอื่นๆยืนอยู่ด้านนอกด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มขณะที่พูดกับสาวใช้ที่งดงามด้วยความเคารพความแข็งแกร่งของสาวใช้นั้นไม่น่าเกรงขามเท่าใดนักและอยู่เพียงขอบจินกังขั้นที่สาม แต่นางทำตัวหยิ่งผยองกับหัวหน้าทั้งหกนางสะบัดก้นอันยั่วยวนของนางและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าพวกเจ้าทั้งหมดรออยู่ที่นี่ก่อนข้าจะไปแจ้งนายหญิง พวกเขาทั้งหกคนไม่กล้าแม้แต่จะผายลมออกมาและรออยู่ด้านนอกอย่างเชื่อฟังเพราะพวกเขามาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวาน นางเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถสังหารเจียงอี้และชำระล้างความอัปยศของพวกเขาได้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ